สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านยิ้มมาในบทบาทของเพจชะลอมไม้ไผ่สานนะคะ มีลูกค้าทักมาทางหน้าเพจสังฆทานนะคะ ต้องการชะลอมขนาดที่ใส่สังฆทานสำหรับพระผู้ใหญ่นะคะ ตกลงสรุปงานกันที่เป็นชะลอมปิ่นโตทรงเหลี่ยม ก็คือลูกค้าสั่งแบบพร้อมตกแต่ง 5 ชุดนะคะ ทางร้านก็จะพันมือแล้วก็มีแถบด้านข้าง มีริบบิ้นด้านบนและด้านในก็จะมีกระดาษสีเหลืองรองให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะกระดาษสีเหลือง อันนี้คือชุดนี้ลูกค้าเอาไป จัดเป็นชุดสังฆทานค่ะ ทั้งหมด 5 ชุด แล้วก็พร้อมด้วย ริบบิ้นดอกละ 35 บาทเนี่ยค่ะ จะสวยงามประมาณนี้ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ นี่ เป็นริบบิ้นขนาด30ริบบิ้นขนาด 30 มิลนะคะ เนี่ยค่ะ 30 มิลเนี่ยค่ะ ความกว้างก็ 30 มิล แล้วก็หน้าดอกก็รวมแล้วเนี่ยหน้าดอกกว้าง 6 นิ้วนะคะ ส่วนความยาวประมาณ 9 นิ้วค่ะ ลูกค้าท่านนี้ท่าน ต้องการให้ทางร้านตกแต่งพร้อมเสร็จเลยค่ะ ลูกค้าเพียงแต่เอาไปใส่ของและจัดเป็นชุดสังฆทานพร้อมได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการซื้อเฉพาะชะลอมอย่างเดียวนะคะร้านยิ้มจะมี 2 เพจนะคะ เพจสังฆทาน by ร้านยิ้มกับชะลอมสาน by ร้านยิ้ม ชอบแบบไหนทักมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะแนะนำให้ <laughs> โอเค